การวันนี้คุณนะครับผมก็ทำคลิปรีวิว skin A ของแมรี่กันนะครับผม โอเคครับก็ skin นี้บอกเลยครับว่า แบบหกสิบเพชรนะคุณฟังไม่ผิด หกสิบเพชร เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ บอกเลยว่าใครจะไปซื้อนะ โอเคครับผมก็แบบ จริงๆเขาก็มีคูปองลดหรือห้าสิบเพชรนะแต่ว่ามันใช้ไม่ได้ นะก็แบบเสียใจอยู่ มันใช้ได้แต่คูปองลดสิบเพชรเท่านั้นน่ะ เออแปลกดี นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะในใน skin นี้มันก็ถูกอยู่แล้ว <laughs> นะ โอเคมา โอเค ก็ บอกเลยครับว่า skin นี้
Welcome to Tom and Jerry Chase.
นะ นะ เว้ยเป็นไงล่ะสวยปะล่ะ นะก็คุ้มกับเออเพชรที่ผมเสียไปตั้ง ห้าสิบเพชร ถ้ารวมถึงเออ คูปองลดสิบเพชรด้วย
The cat is on site.
นะ โอเค เจ็บ แล้วก็เออ โอ้ลงเก็บไม่ได้โอเคแล้วก็พรุ่งนี้ผมจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ ผมขอพูดไว้ก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้ผมไม่ว่างจริงๆนะพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้คือแบบผมก็ไปสอบอะไรพรุ่งนี้ด้วย นะก็แบบไม่ว่างเลยนะ โอเค แล้วก็พรุ่งนี้บอกเลยครับว่าแบบ จริงๆผมก็ทำคลิปต่อก็ได้แต่ว่าแบบช่วงนี้ไม่มีเวลาไม่มีเวลาว่างเลย นะก็คลิปตอนก็ไม่มีอะไรก็หมดแล้ว ก็แบบ ก็ไม่ได้ลงคลิปเดี๋ยวกัน โอเคครับ
Move out and grab the cheese.
โอเคมา เออออกห้อง ลงเครื่องบินใช่ ใช่เลยเก็บดักใช่เลย โอเค เจี๊ยบเจี๊ยบ เอาน้ำยามองไกลกรอน แม้แต่ว่าเราก็รู้ว่าแม่อยู่ไหนกันแล้วก็ตามเถอะ นะ โอเค จึ๊บนับพัดมาก่อน
Get the cheese!
แล้วก็เออบอกเลยครับว่าวันนี้ ซีรีส์เขาแบบ จริงๆก็เล่นได้แต่ว่ามัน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 ไม่มาเออใช่มันไม่มา ใช่ไม่มา เพราะมันมันเกมตีป้อมอยู่ ใช่คุณฟังไม่ผิดนี่แหละ โอเค
A wedge of cheese has been pushed through.
โอเคเติมเสร็จแล้ว จึ๊บ จึ๊บ โอเค
A mouse has been caught.
โอเค ตรงไหนเนี่ย
A mouse has been tied to a rocket.
จึ๊บโอเค
A wedge of cheese has been pushed through.
เฮ้อ แกคิดว่าฉันจะจันเหรอฉันมีโล่นะ ขอบคุณมากเลยเพื่อน เอา
A mouse has been caught.
เอาปืนปาซูก้ามา แล้วก็ให้เชน
A mouse has been tied to a rocket.
มา พัดตนเราอีก ดีเยี่ยม จึ๊บเอ้ย
A mouse has been rescued.
ของเล่นสีแดงบางทีไม่ต้องเล่นมาอย่างนี้ก็ได้นะ
A mouse has been caught.
อ้าว เพื่อน ปินเหรอ
A mouse has been tied to a rocket.
ผมว่าเพื่อนน่าจะปิง ใช่เลยครับเพื่อนไม่กด ใช่เลย แต่เราต้องหน้าด้านเอาไว้ ใช่
A mouse has been rescued.
โอเค <laughs>
A mouse has been tied to a rocket.
แต่ถ้าเล่นจริงๆนี่ บอกเลยครับว่าผมไม่ช่วยหรอกนะแบบนี้เพื่อนปิงอ่ะ
A mouse has been caught.
เหมือนมันช่วยเล่นเบรกมากกว่า
A mouse has been tied to a rocket.
เฮ้ย ของเล่นสีแดงกันแล้วเหรอ ว่าว่าแล้วว่า แล้ว
A mouse has been rescued.
ว่าแล้ว ว่าแล้ว โอ้ย ของเล่นสีแดงมันชอบเล่นจังเลย โอเค จึ๊บจึ๊บ อืม โอเค ตอนนี้ยังไม่มีเงินซื้อชีสขาดอีก เออ เออ โอเค โอ้โหกับดักหนู โอเคครับ เทียบ แต่เอาจริงๆว่า skin นี้มันก็สวยจริงนะ ตั้งหกสิบเพชรนี่คือแบบ นะคุ้มเวอร์ คุ้มจริง
A wedge of cheese has been pushed through.
ๆ โอเค เอา เอาแม่รออะไร <laughs> ตีดีใบดอกหนึ่ง นะ โอเค เดี๋ยวเอาระเบิดมาวางไว้ตรงกล่องซกก่อน โอเค จัน โอเคครับผม โอเค ก็เอออัปเดตนี้บอกเลยผมไม่รู้ว่ามันจะปิงหรือเปล่า
There's a crack in the wall.
แล้วก็แบบ ในอัปเดตในวันที่ผมลงไม่รู้ว่ามันจะปิงหรือเปล่านะ ก็แบบว่าแบบไม่รู้ว่าเกมนี้ส่วนใหญ่อัปเดตทีคือแบบปิงตลอด ใช่ปิงตลอด เอ๊ะ มีรักมีการบอดวุธ โอเค
Hold on, we can do this.
ใช่พวกเราต้องชนะอยู่แล้ว โอ้ กระทิง อ้าวเอายังไม่น็อกยังไม่น็อกเออเรียบร้อยนะ อย่าไปคิดอะไรมาก skin ตั้งหกสิบเพชรอย่าไปคิดอะไรมาก โอเคไม่ให้ซื้อไม่ให้ซื้อ โอเค เดี๋ยวซื้อลูกกอล์ฟอ่ะ
Nice one.
โอเค ก็ขอไปคลิปนี้ครับผมก็ อย่าไปคิดอะไรมากกับ skin หกสิบเพชร อย่าไปคิดอะไรมากใช่อย่าไปคิดอะไรมาก โอเคผมบ๊ายบาย นะ